สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน รีวิวระบบใหม่ชื่อว่าน้ำมนต์อัตโนมัติแล้วกัน ขอเรียกมันคือระบบเติมเงินอัตโนมัติ นะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ สมมติคุณอยากแบบ เออนะฮะสมมติผมรับสอนแฮกตอนนี้ผมรับสอนแฮกอยู่แต่ตัวนี้สมมติคุณต้องการซื้อตัวนี้นะ ทักมาหาผมปุ๊บทักมาว่า นี่ทักกันอยู่นะ สวัสดีวันนี้ผมจะซื้อตัวนี้นะแล้วคุณก็ส่งรูปมาให้ผมดูละอ๋อผมก็รู้แหละเอ้ยราคานี้มันราคาห้าร้อยนี่วะ นี่ห้าร้อยครับ นี่มันราคาห้าร้อยนี่หว่าผมว่าเออ ห้าร้อยนี่ นี่แหละผมก็ดูปุ๊บราคาห้าร้อยปุ๊บผมก็ถามว่าคุณพร้อมยังครับ นะฮะพร้อมยังผมว่าผมพร้อมแล้ว พร้อมแล้วปุ๊บผมก็จะส่งอันนี้ไปให้คุณก็คือส่งแบบ คือคู่มือการเติมเงินเนี่ยจะส่งไปให้เลย คือส่งแล้วส่งไฟล์ไปให้ในเฟซสมมติผมคนนี้เขาจะสั่งก็ผมก็จะส่งไฟล์ปุ๊บไป แล้วก็ เข้าไปที่คู่มือการเติมเงิน คุณก๊อปข้างบนที่สุดนะฮะ ก๊อปปี้ไป นี่ฮะแล้วก็ก๊อปแล้วก็ไปวาง มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ รหัสของมันนี่คุณใส่อะไรก็ได้คุณใส่รหัสที่สมมติ อันนี้อีเมลนี้ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะ ถ้าเกิดมันไม่เป็นของแท้ คุณจะไม่สามารถ คุณระบบมันจะตรวจไม่เจออีเมลนะฮะคือคุณก็เสียเงินฟรีไปเลย คือใครไม่มีอีเมลก็พยายามอย่าใส่มั่วแล้วกันห้ามผิดสักตัวนึงฮะตรวจสอบสิ่งคุณต้องการคุณอย่าพิมพ์มั่วว่าคุณต้องการให้ผม ว่าซื้อ ซื้อ ตัว นับ เอ็กซ์ แซด หนึ่งสิบ ก็คือรหัสของตัว เอ็กซ์ แซด หนึ่งสิบ อ๋อไม่แป๊บนึง